สวัสดีค่ะ ช่อง Madam Pat UK นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาดามจะมารีวิวของนะคะ ที่ได้ซื้อมาจากร้าน TK Maxx นะคะ ว่ามาดามได้อะไรมาบ้างนะคะ น่ารักแค่ไหนของสวยแค่ไหนนะคะ ซึ่งการไปช้อปปิ้งที่ TK Maxx เนี่ยนะคะ เป็นร้านโปรดของมาดามนะ มาดามก็จะไปช็อปประจำเนื่องจากมันเป็นของสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ลดราคา ราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่ว่าเวลาเราซื้อเราก็ต้องตั้งสตินิดนึงในการซื้อนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเลือกเพราะว่า TK Maxx นะอย่างที่เราเห็นนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ <laughs> warehouse หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของก็จะอัดแน่นเรียงกันตับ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 นะคะ การไปซื้อนะคะ ก็จะต้องมีสติสตางค์มีความอดทนในการเลือกของด้วยนะคะ ที่สำคัญก็ไปคนเดียวนะคะ ต้องไปกับแฟนหรือว่ากับเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะพอสมควรในการที่เราจะค่อยๆไล่ดูสินค้าของนะคะ จะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ของสวยและดีนะคะ เดี๋ยวมาดามจะมา รีวิวให้ดูนะคะว่ามาดามได้อะไรมาบ้างนะคะ ซึ่ง ครั้งล่าสุดที่ไป TK Maxx นะคะ คือตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสเลยนะคะ พอเขาเปิดเนี่ยมาดามก็ปล่อยให้คนก็ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังเพราะว่าคนมันจะเยอะเกินไปนะคะ ในวันที่ไปนะคนน้อยมากเลยนะคะ จนตกใจ <laughs> สงสัยเขาซื้อกันไปหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามาดามได้อะไรมาบ้างในการไป TK Maxx ครั้งนี้นะคะ แต่ว่าก่อนไปเนี่ยนะคะ ก็จะมาดามจะมีเทคนิคการซื้อของนะคะ แล้วก็การแบบว่าคิดนะคะ ในการคิดไว้ก่อนเนี่ยว่า เราจะซื้ออะไรนะคะ เราก็จะแบบพยายามจะทำให้เรามองหาของเราแบบว่าไม่หลุดออกนอก <laughs> list ของเรานะคะทำให้เราโฟกัสกับของที่เราอยากจะได้นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พยายามมองหาแบบที่เราต้องการต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดามมาดูนะคะ ว่ามาดามได้อะไรมาบ้างนะคะ มาดามให้ดูดิ กระเป๋าสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> ให้ดูหน้าหลังนะคะ เป็นกระเป๋าสีเขียวมาดามอยากได้สีสีนะคะ เอาไว้ใช้ในตอนซัมเมอร์นะคะ ซึ่งปกติแล้วกระเป๋ามาดามเนี่ยนะคะ ก็จะ มีสีเรียบๆสีดำสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นสีที่กระเป๋านะคะ แต่ว่าพอโควิด <laughs> เกี่ยวไหมพอโควิดมีความรู้สึกว่าโหชีวิตเรียบมันจะดูแบบว่าจืดชืดไปอะค่ะ ก็เลยอยากได้กระเป๋าสีๆมาช่วยทำให้ชีวิตมันสดใสขึ้นในตอนซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็เลยเลือกสีเขียวว่าเป็นสีโปรดนะ แล้วก็ไปเจอใบนี้พอดีนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ตัดดีมากนะคะ รอยเย็บทุกอย่างนะคะ เนียบทุกมุมเลยนะคะ ตอนแรกมาดามคิดว่าต้องเป็นเอ๊ะนี่ของแพงหรือเปล่า เพราะดูแล้วมันดูแพงมาก ด้วยจากมีความละเอียดในการตัดเย็บนะคะ แต่พอไปดูราคานะคะ แค่ 16 จุด 16.99 อะค่ะ ก็ 17 ปอนด์เนาะใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น ราคาตั้งต้นก็ไม่ได้แพงนะคะ 25 ปอนด์นะคะ พอมาดามมาดู detail นะคะ ปรากฏว่าไม่ใช่หนังแท้นะ เป็นแบบว่าเป็นหนังเทียมนะคะ แล้วก็ผลิตในจีนนะคะ แต่ว่าเป็นการผลิตที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มาดามก็ไม่ได้มายนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าคิดไว้อยู่แล้วว่ากระเป๋าที่สีๆแบบนี้โอกาสใช้มันก็น้อยนะคะ แล้วก็ใช้แค่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็ราคาไม่ต้องแพงอะไรนะคะ เพียงแต่อาจจะมองแล้วมันก็ดูสวยแบบที่เราพอใจอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าอะไรที่เป็นสีเยอะๆแบบนี้นะคะ การแต่งตัวมันก็จะแต่งตัวแบบ เสื้อผ้าก็ต้องเป็นสีอ่อนๆ สีโทนสีขาวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ที่ไม่ได้เล่นสีสันมากเกินไปนะคะ เพื่อที่ให้กระเป๋ามันแบบ <laughs> ไม่แข่งกันนะคะ แต่มาดามก็นะ โควิด ครั้งนี้ทำให้เรากล้าเล่นสีมากขึ้นนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเล่นสีนะ ซึ่งปกติมาดามชอบสีเขียวอยู่แล้ว เสื้อผ้าก็มีหลายโทนที่เป็นสีเขียว ก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะเข้ากันนะคะ ดูคือไม่ยาก ไม่เล่นสียากเกินไปนะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ สวยมากๆเลย เป็นกระเป๋าซัมเมอร์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ น่ารักอ่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการช็อปนะคะ ที่มาดามพอใจมากนะคะ คือมาดามไม่หลุดไปกับของลดราคานะคะ แต่ก็เกือบหลุดนะ เกือบหลุดไป อาจจะอยากได้ blazer นะคะ ของ Polo Ralph Lauren นะไปจับ เชื่อไหมคะว่ามาดามจับประมาณ 10 ครั้ง เกือบ 10 ครั้งที่จำได้นะคะ พยายามคิดถึงว่าเราจะได้ใส่ตอนไหน เอาดีไหมนะ แค่ 50 ปอนด์เอง อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือปัญหาของลดราคานะคะ คือเราแบบว่าเราเห็นว่ามันราคาไม่แพง ซื้อง่ายๆ บางทีแบบโอกาสที่เราจะใช้เนี่ยมีไหมนะคะ ทำให้เราแบบว่าเคลิ้ม <laughs> จริงๆแล้วมันก็เคลิ้มค่ะ แต่ว่าการเคลิ้มของเราเนี่ยมันน้อยลงน้อยลง แล้วก็เราคิดหลายรอบถี่ถ้วนมากขึ้นในการซื้อของ 1 ชิ้นนั่นเองนะคะ มาดามก็รู้สึก happy ที่มาดามไม่หลุดไปซื้อตัว blazer ตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือนี่นะคะ อันนี้ก็ happy มาก ก็คือ เป็น maxi dress นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะให้ดูเต็มๆนะคะว่า เป็น maxi dress สี olive นะคะ แล้วก็สามารถมีกระดุมด้านหน้า มีสายรัดนะคะ สามารถใส่มาดามอยากได้ใส่เป็นเสื้อคลุมอะค่ะ คลุมแบบยาวๆอะ เพราะว่าที่นี่ถึงแม้จะอากาศสปริงหรือว่าซัมเมอร์อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ เราอยากได้เสื้อคลุมที่ให้มันดูแบบให้ความอบอุ่นนิดนึง แต่ไม่อยากใส่เสื้อแจ็คเก็ตหรืออะไรเงี้ยที่มันแบบเยอะๆรุงรัง เพราะนะคะ อยากใส่เสื้อที่มันดูพลิ้วๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ สามารถใส่เป็น maxi dress ก็ได้นะคะ มีสายรัดนะคะ แล้วก็แบบ ใส่แกะกระดุมออกใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ เวลาเราใส่แบบอาจจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เก็บให้ความอบอุ่นก็จะทำให้ชุดมันดูแบบว่าสวยขึ้นนะคะ จากที่แต่งตัวแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ชุดนี้ก็พอใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ชอบแล้วก็เป็น อยากได้เป็นคลุมแบบประมาณนี้เลยนะค่ะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะของการ ซื้อของลดราคานะคะ ก็คือหลังจากที่เรารู้ว่า สไตล์สีโทนเขาเรียกว่าสีอันไหนที่มันเข้ากับผิวเรานะคะ หรือว่าเสื้อผ้าเราหลักๆเป็นโทนแบบไหนนะคะ สไตล์อีกนะคะ เรารู้ว่าสไตล์แบบไหนที่เราใส่เหมาะอันนี้นะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราอย่าดูที่แบรนด์เนมเป็นหลักนะคะ อย่าไปดูพลิกป้ายราคาก่อนเลยนะคะ ให้ดูที่ตัวคุณภาพของสินค้าทีละตัวเลยนะคะ ดูแบบเอ้ยการตัดเย็บเสื้อผ้า pattern ต่างๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ ขนาด pattern เดียวกันแต่ว่าผ้าต่างกันนะคะ ก็ทำให้เสื้อผ้ามันดูสวยต่างกัน ดูแพงต่างกันด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ นั่นคือการดูใบเสร็จทุกครั้งหลังการซื้อของนะคะ อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นของลดราคาหรือไม่ลดราคาเราก็ต้องเช็คทุกครั้งนะคะ หลังการซื้อนะ แต่ว่าโอกาสพลาดของการซื้อสินค้าราคาปกติเนี่ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะไปพลาดที่ของลดราคานะคะ เพราะว่าบางทีของลดราคาเนี่ยนะคะ พนักงานต้องเป็นคนกดส่วนลดให้เราเองนะคะ พนักงานอาจจะลืมหรือ สินค้าอันนี้ลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีก จนเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้อัปเดตอะค่ะ อาจจะหลุดอย่างเงี้ยนะคะ สแกนเข้าไปก็เป็นราคาเดิม เป็นราคาที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางทีมันอาจจะต่างกันไม่กี่ปอนด์เราก็อาจจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นราคาที่ผิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้เช็คใบเสร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเรามาเช็คที่บ้านนะคะ บางทีเนี่ย เราดูแล้วส่วนลดลืมให้ส่วนลดผิดเราก็อาจจะอุ๊ยมันจะเสียเวลาในการที่เราจะเดินทางเข้าไปในช็อปนะคะ ไปแก้ไขบิลนะคะ ไปรับส่วนลดกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไร refund เงินเข้ามาเนี่ยนะคะ บางทีมันไม่กี่ปอนด์มันก็ไม่คุ้มบางคนหรือเวลาอีกที่เราจะต้องเข้าไปนะคะ ในการรับส่วนลดใหม่ให้ดีที่สุดก็คือรีบดูบิลหลังจากการ ซื้อเสร็จเลยนะคะ รีบดูเลยทันทีมันผิดพลาดอะไรแล้วก็ได้แก้ไขเลยนะคะ ทันทีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาดามก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะ ก็สำหรับสาวๆที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ ก็จะได้ช้อปปิ้งของดีมีคุณภาพนะคะ กระเป๋าไม่ฉีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย